Recording in progress.
ปิดไมค์ด้วย
สวัสดีค่ะผู้ปกครองที่เคารพนะคะ
ไมค์ครับไมค์ ได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับ
ได้ยินนะคะทีนี้มาดู
ได้ยิน
วันก่อนเราเรียนเรื่องการพูดรายงานเนี่ยน้องเดี๋ยวน้อง ดูนะคะว่าใช่หรือไม่ เนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน <coughs> เนี่ยใช่ไหมเรื่องนี้เรียนหรือยัง การพูดรายงานเนี่ยจำได้ไหมเห็นไหมคะหลักการพูดว่าเราต้องพูดยังไง นะคะทีนี้เรามาหน้าถัดไปก็คือเรื่องการพูดแสดงความคิดเห็นแล้วก็ต่อมาก็เป็นมารยาทในการฟังและ การดูและการพูดนะคะ เป็นมารยาท มาดูการพูด เรื่องถัดไปก็คือการพูดแสดงความรู้
อะไรอีกแล้วเนี่ย
อะไรนะคะ อะไรอภิสิทธิ์ น้องน้องปิดไมค์นะคะปิดไมค์แล้วเงียบแล้วฟังครูนะคะ เพราะว่า เราอัดอยู่ นะคะ ในเรื่องการพูดแสดงความรู้ความคิดเห็นและความรู้สึกจากเรื่องที่ฟังและดู นะคะตัวนี้อยู่ที่ตัวชี้วัดท 3.1 ป 5/1 นะคะมาดูในหน้า 44 ของน้องอะค่ะเป็นเรื่องการพูดแสดงความคิดเห็นอย่างเดียวนะคะอันนี้จะเป็นเพิ่มเติมไปนะคะ การพูดแสดงความรู้ความคิดเห็น ความรู้สึกจากเรื่องที่ฟังและดู เป็นยังไงดูนะคะแล้วบอกว่าเราต้องพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนพูด นะคะคือบางคนเนี่ยพูดแบบว่าพูดไปเรื่อยๆอ่ะ นะคะ พูดไม่รู้ว่าคนอื่นเขาจะเสื่อมเสียหรือไม่เสื่อมเสียก็คือพูดไปบางทีก็พูดแบบไม่ได้ระวังไม่ระวังคำพูดเขาบอกว่า เวลาเราพูดให้พิจารณาก่อนพูดเพื่อไม่ให้ผู้อื่นเสื่อมเสียหรือเกิดความขัดแย้งกันเพราะว่า ในเรื่องเดียวกันนะแต่ละคนบางทีมีมุมมองและความคิดเห็นแตกต่างกันจริงไหมนักเรียนบางคนนักเรียนบอกว่านักเรียน ชอบคนเนี้ยชอบดีแต่บางคนบอกว่าไม่เห็นดีเลยฉันไม่ชอบแบบนี้ไม่เอา นะคะบางคนบอกว่า เนี่ย เรียนอย่างเงี้ยดี นะ เป็นสิ่งที่ดีมากอีกคนบอกไม่เอา นะคะไม่ชอบเห็นไหมคะคือเรื่องเดียวกันบางทีมีมุมมองที่ต่างกันไง นะคะบางคนบอกคนนี้สวยแต่อีกคนบอกไม่เห็นสวยเลย เห็นไหมบางคนบอกดารานี่ฉันชอบเพราะดีเพราะสวยคนอีกคนบอกไม่เห็นชอบเลยเห็นไหมคะนี่คือเขาเรียกว่ามุมมองต่างกันถูกไหมมุมมองต่างกันเพราะฉะนั้นเวลาพูดเราพูดกลางๆเราอย่าพูดให้คนอื่นเสีย นะคะแล้วก็อย่าพูดให้คนอื่นต้องขัดแย้งกันหมายถึงว่าบางคนพูดแล้วเพื่อนทะเลาะกันนะนักเรียน เคยไหมเจอไหมเหตุการณ์แบบนี้พูดแล้วเพื่อนทะเลาะกันอ่ะ ใช่ไหมคะ
เคยค่ะหนูเคยค่ะกับ
ใช่ไหม เธอมาพูดกับคนนี้ว่าคนเนี้ยว่าเขา แล้วก็ไปบอกอีกคนนู้นคนนี้ว่าเขาเหมือนกับเป็นการยุแยง
ทำไมปิดกล้องเกือบหมดแล้วอ่ะ
อะไรนะ อะไรคะอภิสิทธิ์
ครูคะ
ว่า
ครูคะ
ค่ะว่าไงคะเอ่ย
เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วหนูเป็นคนที่ต่อแย่เขาค่ะ
อ๋อหมายถึงว่าพอเกิดเหตุการณ์แล้วเกิดความขัดแย้งกันใช่ไหม
เหมือนกับ หนูไปถามคนอื่นว่า คนนี้หล่อไหมแล้วสมมุติว่าเขาบอกไม่หล่อหนูก็จะไปบอกอีกคนนึงค่ะ
บอกอีกคนว่าอะไร บอกว่าเขาไม่หล่อใช่ไหม
ว่าคนนี้บอกว่าไม่หล่อดาราที่เขาชอบ
แล้วเขาโกรธไหม
เขาตบกันเลยค่ะ
เอ้า <laughs> นี่ไง
เอ้ย
เห็นไหม
ใช
<laughs> นี่เป็นคนยุแยงเนี่ยไงยุแยงให้เพื่อนตบ
่
ต้นเอดคือเอยนะครับ
กัน เถียงกันแค่หล่อกับไม่หล่อนี่คือตบกันเลยเหรอ หนักอะไรแบบนั้นหนักแล้วไม่ใช่แล้วนะคะเอามาดูข้อควรคำนึงในการพูดเอ่ยต้องฟังเยอะๆเพื่อนจะได้ไม่ตบกันเห็นไหมก็บอกว่าที่หนึ่งคิดให้ดีก่อนพูด คิดก่อนหรือว่าหนูตั้งใจจะให้เขาตบกันอยู่แล้วค่ะหนูคิดดีแล้วเรียบร้อย หนูประสบความสำเร็จค่ะพอเขาตบกันเนี่ยหนูประสบความสำเร็จถูกไม่ถูก จริงไหม เอ่ย
หนูตีด้วยค่ะ
จริงเหรอสุภาพิษมาแล้วนะคะเดี๋ยวครูเช็คชื่อให้เห็นแล้วเส้นสุภาพิษมานะคะทีนี้ พอเราบอกว่าคิดให้ดีก่อนพูดนะคะคิดให้ดีก่อนพูดสอง มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่จะพูดเป็นอย่างดีเลยถ้าเรื่องที่พูดไม่รู้จริงไม่รู้จริงอย่าเพิ่งพูดใช่ไม่ใช่ นะคะถ้าเรื่องที่พูดเราไม่รู้จริงอย่าพูด เพราะถ้าพูดแล้วเป็นไง พูดแล้วเพื่อนเสียไง ใช่ไหมพูดแล้วเพื่อนเสียทีนี้พอเพื่อนเสียเสร็จแล้วทีนี้มันแก้ไขอะไรลำบากแล้วนะคะมันจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันใช่ไหม ข้อที่3มีเหตุผล นะคะ คือเวลาเธอพูดเธอต้องใช้เหตุผลด้วยถ้าเขาไม่เชื่อเธอต้องยกตัวอย่างประกอบการพูดให้เขาเชื่อว่าจริง ใช่ไหม บางคนเชื่อเพื่อนโดยที่ไม่ได้รู้จริงพอเขาบอกอะไรมาเชื่อหมดเลย ใช่ไม่ใช่เชื่อหมดเลยโดยที่ไม่พิจารณาว่ามันจริงหรือไม่จริง นะคะแสดงว่าคนที่ตบกันเนี่ยของเอยเนี่ยเขาเชื่อโดยที่ไม่ได้พิจารณาจริงไหม ไม่มีคน
ไม่แต่มันเป็นเรื่องจริงนะมีคนชมว่าไม่หล่อจริง
เอง อ้าว แล้วมันทำไมต้องตบอ่ะถึงขนาดต้องตบเลยเหรอ
ไม่ได้ตบกันค่ะหนูแบบหนูพูดใหญ่เกิน
หนู หนูพูดให้
เขาแค่แบบ
หนูพูดให้เวอร์ไปนิดนึง
ตีกันไม่เจ็บหรอกครู
แค่เขาเถียงกันใช่ไหม
ใช่พูดเพิ่มมานิด
เอยเป็นตัวสร้างปัญหา
อ๋อสร้างให้มันเกิดปัญหาขึ้นมา นะคะเอาทีนี้ เธอต้องมีเหตุ
ตบทีเดียวหน้าสั่น
ยกตัวอย่างประกอบมาด้วยนะคะมันเห็นจริงนะคะต่อไปข้อที่4เรียงลำดับการพูดให้ต่อเนื่องคือไม่พูดวกวนอ่ะบางคนพูดเวียนไปเวียนมาไม่รู้เรื่องเลย นะคะพูดไปแล้ว ยังไงอ่ะลำดับการพูดไม่ถูกอ่ะ นะคะพอพูดเสร็จเอ้า ไม่ดูสิหนูก็มั่วๆเหมือนกันหนูพูดแล้วหนูยังงงๆเลยอะไรประมาณนี้นะคะใช่ไหมเอ่ย นะอนนท์นาทีมาแล้วนะคะอนนท์นาทีมาแล้วอ่ะทีนี้เวลาพูดถ้าเกิดตัวเองยังรู้สึกว่างงๆแสดงว่าเราพูด วกไปวนมานะ มันเวียนๆอยู่มันค่อนข้างสับสนนะคะเพราะฉะนั้นเรียงลำดับการพูดได้ต่อเนื่องเวลาพูดปุ๊บเนี่ยขึ้นตั้งแต่ลำดับที่ควรจะขึ้นต้นตั้งแต่แรกพูดมาเสร็จแล้วลำดับที่มันต้องจบจบแบบ คือรู้เรื่องแล้วจบโอเคนะคะไม่ใช่ว่าพูดไปพูดมาแล้วตัวเองจบไม่ถูกเลยหนูก็งงๆแล้วหนูก็มั่วๆแล้วผมก็ไม่ เบลอหมดแล้วอะไรประมาณนี้นะคะคนฟังเขาจะรู้เรื่องไหมถ้าเราเองยังเบลอใช่ไหม ข้อที่5เนื้อหาที่เธอเอามาพูดนะต้องเป็นเชิงสร้างสรรค์สร้างสรรค์หมายถึงว่าไม่ใช่ว่าพูดแล้วเหมือนกับเมื่อกี้ที่เอยบอกว่าพูดแล้วเพื่อนก็ตบกันอย่างเงี้ยอันนั้นเขาเรียกว่าพูดแล้วไม่สร้างสรรค์ใช่ไหมพอพูดแล้วเพื่อนทะเลาะกัน นะคะเนื้อหาของการพูดต้องมาแบบเชิงสร้างสรรค์นิดนึงคือพูดแล้วแบบให้เพื่อนเขาเข้าใจพูดแล้วเพื่อนเขามีความสามัคคีกันพูดแล้วเขาต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พูดให้เพื่อนดีกันอ่ะดีกว่าพูดให้เพื่อนเขาต้องมาทะเลาะกันใช่ไหม ข้อที่6หลีกเลี่ยงเรื่องส่วนตัวทั้งของตัวเองและของผู้อื่นหมายถึงว่าเวลาเราคุยกับเพื่อนเราอย่าเอาเรื่องส่วนตัวตัวเองเนี่ยเอาไปใส่ ในนั้นหรือเอาเรื่องเพื่อนมาพูด นะคะเขาเรียกการอะไรเอาเรื่องเพื่อนมาพูดเรียกอะไรนินทาเพื่อนไหม นะคะถ้าเอาเรื่องส่วน
นินทาที่
ถ้าเอาเรื่องส่วนตัวเพื่อนมาพูดแล้วเพื่อนรู้เพื่อนโกรธไหม บางทีบางเรื่องเขาไม่อยากให้เรารู้อะนะสมมติว่าเขาเอามาเล่าให้เอยฟังอย่างเงี้ยแล้วเอยก็เอาไปเล่าคนอื่นฟังแล้วเพื่อนบอกว่าอย่าไปเล่าให้ใครฟังนะเรื่องนี้เป็นความลับนะ มันเป็นเรื่องส่วนตัวของฉันนะอย่าไปเล่าเอยเนี่ย อดไม่ได้ใช่ไหมไปเล่าให้เพื่อนฟังพอเพื่อนอีกคนฟังปุ๊บเขาก็มาถามเจ้าตัวจริงเหรอที่เอยมาเล่าเรื่องของเธอเป็นอย่างนี้เหรอเห็นไหมคะกลายเป็นว่า
ครูหนูไม่ใช่คนแบบนั้น
ครูสมมุติ เมื่อกี้ เอยยกตัวอย่างขึ้นมาไงครูก็เลยสมมุติ ใช่ไหม มันไม่ใช่ความจริงใช่ไหมเอยไม่ใช่คนอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครูใช่ใช่ที่สุด
ใช่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าหลีกเลี่ยงเรื่องส่วนตัว ทั้งของตัวเองและของคนอื่นเพราะฉะนั้นอย่าไปพูดนะคะเรื่องส่วนตัวของตัวเองบางทีบางเรื่องเราไม่ควรเล่าเพื่อนใช่ไหม บางทีเรื่องคนอื่นเราก็ไม่ควรจะเอามาพูดเนี่ยเขาเรียกว่าหลีกเลี่ยงนะคะหลีกเลี่ยงเวลามาพูด นะคะ ทีนี้ พอ เราได้ข้อ ควรคำนึงในการพูดแล้วนักเรียนดูนะ เหมือนในหนังสือนักเรียนนะคะมีเพิ่มเติมจากในหนังสือนะคะเขาบอกว่าการพูดแสดงความคิดเห็นเนี่ยเราเป็นทักษะ ใช้ทักษะการฟังการดูการคิด นะคะแล้วก็การพูดให้มันสัมพันธ์กันคือต้องใช้หมดอ่ะ มีคนพูดก็ต้องมีคนฟังถูกไหมนะคะแล้วก็ฟังเสร็จก็ต้องคิด นะคะเขาบอกว่าต้องอาศัยการฝึกฝนให้มันชำนาญแล้วก็เราเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเราได้ นะคะไม่อย่างนั้นแล้วเราก็ เรียนไปก็ถ้าไม่นำไปใช้เลยมันก็สูญเปล่านะคะเขาบอกการพูดแสดงความคิดเห็นต้องระบุใจความสำคัญของเรื่องที่เราฟังหรือเราดู นะคะ นะเวลาเราพูดจบนักเรียนเวลาพูดจบ จะเสนอความคิดเห็นนะเราจะต้องใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายนะชัดเจนแล้วก็ใช้คำที่บ่งชี้ว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นสมมติว่าเธอพูดเรื่องอะไรสักเรื่องนึงและเธออยากจะแสดงความเห็นเรื่องนี้ก็บอกว่าดิฉันคิดว่า นะพอพูดดิฉันคิดว่านะคะหรือว่าผมมีความคิดเห็นว่าเห็นไหมคะน่ะใส่ความคิดเห็นตัวเองไป นะคะผมมีความคิดเห็นว่าอย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวดูนะ สมมติอันนี้เป็นคำบรรยายทางสถานีวิทยุนะคะเขาบรรยายไปท่านผู้ฟังทั้งหลายเขาก็พูดไปเรื่อยๆนะคะผมได้ชมการถ่ายทอดสดพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอต่อไปนะคะพูดไปพูดไปเสร็จแล้วทีนี้นะคะ นะ เสร็จแล้วเขาก็ แสดงความคิดเห็นไปเรื่อยๆนะคะเขาบอกว่าเนี่ยได้ร่วมชื่นชมในความงามของริ้วขบวนนะคะ ทำให้ทุกคนเนี่ยเกิดความประทับใจเกิดความรักความภาคภูมิใจในขนบธรรมเนียมประเพณีแล้วก็จะตราไว้ในความทรงจำของคนไทยตลอดกาลนะเขาก็พูดนะคะพูดเรื่องนี้ไป นะ ของเราในหนังสือหน้า44ของเราอะค่ะเขาพูดแสดงความเห็นเรื่องของเด็กวัยรุ่นเรียนเห็นไหมทุกคนเห็นไหมหนังสือ นะคะเขาบอกเด็กวัยรุ่นส่วนใหญ่มีอารมณ์อ่อนไหวและแสดงอารมณ์ออกมาหลากหลายรูปแบบบางครั้งเกิดจากการเพ้อฝัน เพ้อฝันไหมคะมีใครเพ้อฝันบ้าง มีใครอยู่ในช่วงวัยรุ่นนี้มีใครเพ้อฝัน
มีอยู่บ้างนะ
มีใครเพ้อฝันถึงดาราเกาหลีบ้างคะ ดาราเกาหลีดาราญี่ปุ่นดาราจีน
หนูว่าไม่น่ามีนะครูห้องเนี้ย
ไม่มีใครบ้าดาราเกาหลีเลยใช่ไหมคะ วันนั้นครูเห็นไม่รู้ใครเอารูปดาราให้ครูดูเต็มหมดเลยอะนะ มีการเลียนแบบมีพฤติกรรมสนใจเพศตรงข้ามจนเสียการเรียนไม่มีเนาะห้องนี้ไม่มีใครสนใจเพศตรงข้าม
ครับผมไม่ได้ยินเสียงครูครับ
เอาไม่ได้ยินเสียงเหรอ คนอื่นได้ยินไหม
ผมได้ยินชัดแจ๋วเลย
ได้ยินชัด
ได้ยินแต่มัน
อภิสิทธิ์ของตัวเองอ่ะ
ได้ ได้ยินครับได้ยินครับได้ยินจนจะโอ้โห
หูจะแตกอยู่แล้วใช่ไหม แสดงว่าของอภิสิทธิ์มันอาจจะช็อตลูกนะ บอกอภิสิทธิ์ด้วยเพราะเขาไม่ได้ยินเสียงครู แต่เขาบอกว่า ชอบทำตามกลุ่มมีอิสระในการคบเพื่อนนะคะชอบทำตามกลุ่มจริงไหมถ้าในกลุ่มเราทำอะไรเราก็อยากจะทำแบบนั้นด้วยจริงไหมอยู่ในกลุ่มเดียวกันของเราเนี่ยก็อยู่ในช่วงที่จะเข้าสู่วัยรุ่นพอป.6 เนี่ยก็เริ่มแล้วนะคะอายุ12ก็เริ่มจะเข้าวัยรุ่นแล้วนะคะ ตอนนี้ยังไม่เท่าไหร่ก่อนใช่ไหมแต่ก็เริ่มมีแล้วนะคะ เริ่มทำตามเพื่อนเพื่อแสดงความเป็นกลุ่มไม่ใช่เรื่องดีอะไรเงี้ยนะเช่นบางเรื่องนะเช่นการหนีโรงเรียนบางคนไม่มีอยู่แล้วนะห้องนี้ไม่มีอยู่แล้วนะเล่นการพนันเสพยาเสพติดอันนี้ช่วงวัยรุ่นที่ใหญ่กว่าเธอนิดนึง นะคะเห็นไหมเธอเคยเห็นเด็กมัธยมไหมคะ เคยเห็นไหมพฤติกรรมที่เขาหนีโรงเรียนอ่ะ
เอาไปเสพในห้องน้
พฤติกรรมหนีโรงเรียนพฤติกรรมที่เล่นการพนัน มีไหมมีไหมเล่นการ์ดนี่ถือเป็นการพนันไหม ฮะเล่นการ์ดเป็นการพนันไหม
ำไม่นะคะเพราะว่าเราสลับการ์ดกันไม่ได้แบบเอาใจกัน
เราไม่ได้
ได้ละ
พนันอะไรใช่ไหมคะ
ไม่เป็นครูเขา
บางทีมันก็ไม่ได้พัน
ร้องเลย
เราไม่ได้ไอ้ลงเงินเพื่อพนันใช่ไหมคะ นะคะเพราะฉะนั้น
เรียกจ๋ามาเร็ว
ถือว่ายังไม่เป็นการพนันก่อน
ไม่เคย
นะคะแต่ว่าพอเด็กมัธยมอ่ะ เขาจะเริ่มมีการพนันและโดยใช้เงิน ใช่ไหมโดยใช้เงินในการพนันนะการเสพยาเสพติดเราเห็นไหม เห็นนะคะเรื่องการเสพยาเสพติด
เคยเห็นค่ะ
บางคนเนี่ยโอ้นำอะไรนะ นำบุหรี่ใช่ไหมคะแอบใส่กระเป๋ามาเพื่อจะอะไร เพื่อจะทดลองบางทีเขาก็ไม่ได้นั่นหรอกแต่เขาตามเพื่อนไงอยากทดลองตามเพื่อนใช่ไหม ของเราไม่มีนะคะแบบนั้นเขาบอกว่า บางทีก็เป็นเรื่องของเหมือนการเสพยาบางอย่างนำไปสู่เชื้อโรคเป็นการติดโรคแล้วก็อาจจะถูกตำรวจจับอาจจะต้องถูกพักการเรียนนักเรียนเคยได้ยินข่าวบ่อยๆเกี่ยวกับเรื่องของเด็กถูกไล่ออกจากโรงเรียนเพราะว่าอะไรนะเพราะว่าเสพยาเสพติดเพราะว่าหนีโรงเรียนเพราะว่าขาดเรียนบ่อยนะเด็กพวกนี้จะขาดเรียนบ่อยใช่ไหม ทีนี้เขาพูดไปเรื่อยๆถึงเรื่องของเด็กวัยรุ่นนะ พูดไปพูดไปเขาบอกว่าออกจากโรงเรียนเสียอนาคต
สวัสดีครับผมเลิฟบอ
ใครร้องเพลงอ่ะ
โดนนอนแดง
ศิรวิทย์เหรอ
โดน โรงพยาบาลเฮ้ยเฮ้ยอยากขาดเลย
เขาลืมเปิด ไมค์ไหมอะคะ
ไม่ใช่
ศิรวิทย์ค่ะศิรวิทย์
โหลใครร้องเพลงเนี่ยลืมปิดไมค์เปล่า
เรืองเดช <laughs> ร้องเพลงอยู่
ลืมครู
นั่นน่ะสิฟังครูเลยคะ ไม่ใช่ร้องเพลงอ้าวทีนี้ในหนังสือของเราเหมือนเดิมเขาบอกว่า ก็พูดไปนะเรื่องของวัยรุ่นเห็นไหมคะ นะ พูดไปเรื่อยๆเห็นไหมเขาก็อธิบายนี่เป็นการเขาเรียกว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นของตัวเอง
ยกหูด้วยยกอุปกรณ์
นะคะเป็นการแสดงความคิดเห็นของตัวเอง นะคะทีนี้เราอะเคยพูดหน้าห้องไหม เคยพูดหน้าห้องแต่ว่าตอนป .4 มันยังไม่เท่าไหร่แต่ป .5 จริงๆอะเราต้องมีพูดหน้าห้อง นะคะมีพูดหน้าห้องมีอธิบายมีบรรยายนะคะมีสอบพูด เวลาพูดไม่ใช่พูดข้อความสั้นๆเหมือนที่ตอนป .4 เรามาพูดแค่ อะไรนะเรื่องที่ฉันดูในโทรทัศน์และฉันชอบอะไรไม่ใช่แค่นั้น นะคะอ่ะมาดู สรุปได้ว่าการพูดแสดงความรู้ความคิดเห็นและความรู้สึกต้องพิจารณาอย่างรอบคอบและต้องมีเหตุผลด้วย นะคะไม่อย่างนั้นแล้วเธอเองอะ เวลาพูดมาพูดมั่วๆเห็นไหมเหมือนที่ครูบอกอะอาจจะทำให้เกิดการทะเลาะกัน อาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งกันนะคะเพราะว่าเวลาพูดถึง เธอเคยแสดงความคิดเห็นเรื่องอะไรให้เพื่อนฟังไหม มีไหม มีพูดแสดงความคิดเห็นเรื่องอะไรให้เพื่อนฟังไหม
เกือบทุกเรื่องอะมิตร
เช่นบอกว่าเวลาเราพูดเรื่องนี้บอกว่าโอ้เธอเรื่องนี้ดีนะอย่างง้นอย่างนี้อธิบายไปเป็นเรื่องเนี้ยฉันคิดว่าดีมากเลยอะไรประมาณนี้
อ๋อเคย
แต่ว่าอันนี้
ผมไม่รู้เรื่องไหนบ้างแล้วมันเยอะอ่ะ
มันแสดงว่าเธอแสดงความคิดเห็นบ่อยใช่ไหม ฮะภูริทัศน์
ใช่มิตร
เยอะเกินจนจำไม่ได้
จริงๆแล้วการพูดแสดงความคิดเห็นเนี่ยหรือแสดงความรู้ความรู้สึกเนี่ยเราก็พูดใช้ในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้วใช่ไหมแล้วเวลาเราคุยกับเพื่อนเนี่ยเราก็บอกว่าเออเธอหนังสือเล่มนี้ดีมากเลยนะฉันอ่านมาแล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องต่างๆและฉันชอบมากเลยเธอดูนะเธอลองไปอ่านดูอะไรเงี้ยก็แสดงความเห็นให้เพื่อนฟังเกี่ยวกับเรื่องของการอ่านของเธอใช่ไหม
ใช่มิตร
เออนะคะจริงๆแล้วนักเรียนอ่ะใช้บ่อยใช้อยู่แต่ว่าไม่รู้ไงว่าลักษณะแบบเนี้ยเป็นการพูดแบบไหนหรือบางคนพูดไร้สาระเกินไปจนไม่รู้ตัวเองเลยว่าตัวเองพูดเนี่ย มันเรียกว่าพูดแบบไหน นะคะมันต่างจากการพูดรายงานนะวันก่อนพูดรายงานคือเราต้องเอาไว้ข้อมูลที่เราค้นคว้าเอามารายงานใช่ไหมเรามีข้อมูลแต่ว่าการพูดแสดงความคิดเห็นอะ เวลาเราพูดเรื่องอะไรต่างๆเราก็ใช้ความคิดเห็นของเราใส่ลงไปผมคิดว่าหนูคิดว่า เรื่องนี้นะคะผมคิดว่าเรื่องนี้นะเป็นอย่างนี้ เราเรียกว่า แสดงความคิดเห็นของตัวเองเข้าไป นะคะ ทีนี้ ทีแรกครูจะขึ้นมารยาทด้วยดูแล้วไม่น่าจะทันแล้วนะเกี่ยวเรื่องมารยาทนะคะนักเรียนฟังนะสัปดาห์ ถัดไปหรือว่าพรุ่งนี้วันอะไรวันพฤหัสใช่ไหม โอ้ยไม่ใช่ดิพรุ่งนี้วันพุธนะคะ วันพุธเนี่ยครูจะไปทวน เอามารยาทก่อนแล้วเดี๋ยววันพฤหัสนะคะครูจะทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของชนิดของคำแล้วก็สอบ ครูไม่ได้สอบตัวชี้วัดทีใช่ไหมคะชนิดของคำจำได้ไหม อุทานสันธานบุพบท สอบตัวชี้วัดยังคะ
น่าจะยังครับ
ยังนะคะเดี๋ยววัน ถัดไปเนี่ยครูจะทบทวนเธอต้องการให้ทวนแบบทีละเรื่องหรือเอาแบบว่าคาบเดียวและทุกเรื่องเลยทั้ง3อย่างบุพบทสันธานอุทาน ตอนนี้ใครลืมแล้วบ้าง ใครลืมแล้วบ้าง มีไหม เอาทวน
เงียบแสดงว่าไม่รู้
<laughs> ทวนแบบไหนดีเอาทวนทีละเรื่องคาบละเรื่องและ3คาบแล้วก็เดี๋ยวพอคาบที่4เราสอบทั้ง3เรื่องหรือจะเอาทวนในคาบเดียวกันหมดเลยแล้วก็อีกคาบนึงค่อยสอบ จริงๆแล้วรู้มาหมดแล้วใช่ไหมแค่ทวนนิดหน่อยก็พอไหม ฮะแค่ทบทวน
ใช่ครับทวนเนี่ยมันจำได้ครับ
ใช่ไหมแค่ทวนว่าคำบุพบทเป็นไงสันธานเป็นยังไงอุทานเป็นยังไงแค่นี้พอใช่ไหมคะใช้เวลา1คาบ แล้วอีกคาบแล้วสอบอย่างนั้นไหม
ได้ค่ะ
เอาอย่างนั้นนะคะ ทีนี้ในเรื่องการพูดแสดงความรู้ความคิดเห็นเนี่ย แบบหัดมันมีอยู่นิดเดียวนักเรียนแค่นักเรียนเนี่ยรู้สึกว่าจะให้เขียนเกี่ยวกับเรื่องของ เรื่องที่เราสนใจอะค่ะเดี๋ยวครูดูก่อนนะว่า มีอยู่ตรงไหนเมื่อวันก่อนก็ไม่ได้ให้ ไม่ได้ให้อะไรนะไม่ได้ให้การบ้านไว้นะคะไม่ได้ให้การบ้านไว้ นะคะ นักเรียนดูในหน้า 44 ในหนังสือแบบหัดเล่มสีเหลืองค่ะ แบบฝึกหัดเล่มสีเหลืองนะคะ เจอหรือยังคะแบบหัดนั่นเล่มสีเหลืองหน้า 44 ข้อที่ 4 เห็นข้อที่ 4 ไหมคะ
หน้าเท่าไหร่นะครับ
หน้า 44 ค่ะข้อที่ 4
อันนี้อีกแล้วเหรอมีตอนนั้นก็เคยเขียนไปแล้ว
เอาเขียนไปแล้วเหรอ หมายถึงป.4 ใช่ไหม
ไม่ครูตอนป.4 อะผมยังจำได้เลยใช่ใช่
ตอนป .4 ใช่ใช่เห็นไหมพอป .5 นั่นเองเห็นไหม
หมายอะครูที่ผมไปเที่ยวเรื่องนู้นแล้วก็
พอป.5 ก็มีอีกแล้วเห็นไม่เห็น นะคะพอป.5 ก็มีนะเขาบอกว่าเขียนเล่าประสบการณ์การท่องเที่ยวของนักเรียนให้มีความยาวประมาณ7บรรทัดแล้วมาพูดเล่าเรื่องที่เขียนให้เพื่อนฟัง เราเขียนก่อนนะเขียนก่อนเปิดเรียนวันไหนเราก็มาเล่าให้เพื่อนฟังประสบการณ์นะคะจริงๆแล้ว
นี้หนึ่ง นั่งเล่นอยู่ในห้องแล้วก็ไปเที่ยวที่ในไปเที่ยวในครัว
ไม่อย่างนี้สิโมเดลเธอตอนป.4 เธอเขียนเล่าสถานที่หนึ่งใช่ไหมพอป.5 เธอก็เล่าที่อื่นบ้างสิเธอไม่ได้ไปที่เดียวนี่จริงไม่จริง ฮะ
ผมไปในครัวไปในห้องน้ำไปใน
ไปอยู่ที่เดียว อันนั้นไม่เรียกว่าประสบการณ์การเที่ยวค่ะคุณโมเดลคะเพชรน้ำหนึ่งอย่าเขียนเล่น
ไปเซเว่นได้ไหม
เพชรน้ำหนึ่งอย่าเอาปากดินสอ
ไปเซเว่นได้ไหมคะ
ไปเที่ยวที่เราประทับใจสิคะไปเซเว่นเป็นสิ่งที่เราไปอยู่บ่อยๆแล้วอันนั้นไม่ถือว่าเป็นความประทับใจค่ะเอยขา
แต่หนูประทับใจนะ
เอาทุกๆเซเว่นเหรอ
ไปเที่ยวที่บ้านครับ
เอยเอยลองคิดสิว่าพ่อแม่เราพาไปเที่ยวที่ไหนที่เราชอบมากอยากไปอีกอะไรประมาณนี้ค่ะ
เซเว่นไงครู
เซเว่นไม่ต้องให้พ่อพาไปก็ได้ค่ะไปเองก็ได้
เซเว่นเลยครู
ปัญจวิทย์มาแล้วเนาะ ครูเห็นแล้วเมื่อกี้ปัญจวิทย์แวบๆแล้วก็ พุทธาดา พุทธิธาดา โอเคนี่ครูเช็คให้แล้วนะคะพุทธิธาดาแล้วก็ปัญจ
เม็ดผมชอบไปโรงเรียนนะแต่ผมขี้เกียจตื่น
เอ้า แล้วขี้เกียจถือแล้วจะมายังไงคะ
ครูแววตา
ว่าไงคะ
เล่นน้ำหนึ่งเขียนตรงไหนอ่ะหนูไม่เห็นเห็นเลยอ่ะ
ไม่เมื่อกี้เขาลบไปแล้วลูกครูเห็นแวบๆมันอยู่หน้าจอเพราะว่าพอยของ
แล้วหนูอยากเขียนด้วยอ่ะเขียนตรงไหนอ่ะ
อย่านะอย่านะ
โอ้โห
เขียนอะไร
อย่านะคะ
เขียนอะไร
ไม่มันเป็นเขียนแบบ
ไม่เขียนนะคะไม่เขียน
เขียนบน พื้นได้อ่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมาบัง PowerPoint ของครูนะคะทีนี้มีใครสงสัยไหมหน้า44ให้เขียนเล่าประมาณ7บรรทัด นะอย่างเช่นเมื่อปิดภาคเรียนปีที่แล้วคุณพ่อคุณแม่พาฉันไปเที่ยวที่หัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ฉันเล่นน้ำทะเลอย่างสนุกสนานเลยน้ำทะเลที่นี่
ไม่ครูหัวหินอยู่ประจวบเหรอครู
ใสสะอาด อะไรเงี้ย
ข้ามจังหวัดไปติดโควิด
นะคะ
ครูหัวหินอยู่ประจวบเหรอ
ใช่ ของใคร
อ้าวไม่รู้
Oppo F11 เนี่ยของใครอีกอ่ะ
ครูอยากให้ทุกคนเปิดกล้องอ่ะ
แล้วให้คนเปิดกล้องเหรอคะจะดูเหรอคะ
ของครูเก๋ค่ะมาเช็คนักเรียนค่ะ
ของมิเก๋
อ๋อไม่เก๋
พี่เก๋มาเช็คนักเรียนค่ะ
มีแววตาเช็ค
ใช่แล้วกำลังจะออกแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้ว
เพราะว่ามีบางคนบอกว่าไม่ได้ยินเสียงก็เลยมา test ดู
ได้ยินครับ
ได้ยินไหมตกลง
อืม
ได้ยินค่ะ
ได้ยินไหม
ใช่ไหม
ได้ยินไหมคะ
มีของกันดารินอ่ะกันดาริน
ตอนแรกอะ น้องๆเขาไม่
พี่เก๋ได้
กันดารินบอกว่าไม่ได้ยินเสียงก็เลยมา
ได้ยิน
test ดูค่ะ ว่ามีปัญหาเรื่องการได้ยินเสียง
ได้ยินไหมคะแล้วได้ยินไหม
มิดเก๋สวัสดีค่ะ
มันได้ยินใช่ไหมคะโอเคนะคะ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินค่ะได้ยิน
โอเคแค่นี้นะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มีคนปลอมตัวมา
ใช่ปลอมตัวแอบแฝงก็มาเช็ค
รักมิดเก๋
มีคนปลอมตัวมา
ต่อเลยครู
เนี่ยค่ะ
น้องๆเปิดกล้องเหรอ
อะไร
ทีนี้ถ้าใครทำ เห็นแล้วว่าหน้านี้นักเรียนก็ไปทำได้เลยนะคะเดี๋ยวเวลาเราเปิดมาวันไหนก็ตามเราจะได้มาเล่าประสบการณ์ให้เพื่อนฟังมาเล่าประสบการณ์ให้เพื่อนฟังตอนเปิดเรียน
ไม่อยากทำหรอกครู
เจอกับอะไรบ้างนะคะมาเล่าประสบการณ์
เจอกับโควิด
คราวนี้ ไปทำก่อนไปทำก่อนนะคะตอนนี้เหลือเวลาประมาณ4 นาทีประมาณ4 นาทีคือจะออกก่อน 4 นาทีใช่ค่ะนะคะนะนักเรียนก็ไปทำ
เหลือ 4 นาทีแล้วเหรอ
ทำไมมันเรียนเร็วกว่าในวีรูมว่าเอง
นะ
แต่ว่า
ไม่หรอกเวลามันเท่า
เรียนนาน
ไม่เว
กัน เวลาเท่ากัน
ลาวิชาคาบที่เราชอบอะมันจะไปเร็วแต่เวลาคาบที่ไม่ชอบมันจะไปช้ามาก
จริงเหรออย่าโมเดล เอาเกรด4เลยโมเดล เอาเกรด4ไหม เกรด
ครูแวว
เอา
4
ตา
ครับครับเอาเกรดสี่ครับ
ว่าไงคะ
ครูแววตา
เอาเกรด
ว่า
เขียนตรงไหนอะหนูอยากรู้จริง
อะไรเขียนตรงไหน
เขียนอะไร
เขียนอะไรอ่ะเองเขียน
อะไรเขียนตรงไหนเนี่ย
ไม่ต้องรู
เดี๋ยวจะมาพอเออเขียน้ได้มันก็จะเขียนว่า BTS
ไม่ต้องรู้ คำเดียวเลยนะไม่ต้องรู้
เขียนอะไรอ่ะเออเขียนอะไร